อ่ะเพื่อนๆ วันนี้ยูจะพามาดู อันนี้หลังบ้านอีกข้างหนึ่งของยูนะเพื่อนๆเห็นเป็ดอยู่ไหมยูมีเป็ดสองตัว อีกตัวหนึ่งลูกยูเอาไปนอนด้วยอยู่เพราะว่ายังเป็นเป็นเป็ด baby เหตุการณ์มันมีอยู่ว่าพี่วินอ่ะเขาที่เขาขายขายของที่ตลาดวันอาทิตย์เนาะพี่วินเขามีฟาร์มใช่ไหมเขาก็มีเป็ดหลายตัวมีคนสั่งเป็ดเขาเพื่อจะเอามาทำลาบ แล้วทีเนี้ยคนที่สั่งเขาอ่ะไม่มาเอาก็คือเป็ดเป็นตัวอย่างงี้นะพี่วินเขาก็เลยขายให้พ่อในราคาหนึ่งบาท เป็ดตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้นะหนึ่งบาท พ่อก็กลับมาบ้านพ่อก็จะมาทำลาบ แต่ทีเนี้ยลูกยูเห็น ลูกยูก็ดีใจใหญ่เลยว่าเนี่ยแม่ซื้อเพชรมาให้เขายังมีสัตว์เลี้ยงมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยเล่นกับเป็ดจนพ่อก็ไม่ได้ลาบนะพ่อไม่ได้ทำลาบกินแล้วทีเนี้ยเป็ดอ่ะยูไปอยู่ใน TikTok เว้ยเขาบอกว่าเป็ดอ่ะมันจะต้องมันอยู่กันเป็นฝูงอ่ะเลี้ยงตัวเดียวมันไม่ดียูก็เลยถามเพื่อนยูเพื่อนยูบังเอิญเขามีเป็ดเป็ดอันนี้คือตัวผู้นะที่ได้มาลูกยูตั้งชื่อไปแล้วเรียบร้อยแล้วว่ากิลเบิร์กอันนี้กิลเบิร์กอันนี้เจลเวนเพื่อนยูก็เลยเอาเป็ดมาให้อีกหนึ่งตัว แต่มันเป็นผู้ชายทั้งคู่ไง มันก็เลยชื่อจิลเบิร์กกับเกลเวนลูกยูตั้งชื่อให้ ยูอยากจะบอกว่า พอมันมีเป็ดตัวผู้สองตัวเรา เราก็เลยไปซื้อลูกเป็ดมาสองตัวเป็นตัวเมียทั้งสองตัวนะเพื่อนๆก็ช่วงนี้มันหนาวเนาะเราก็เลี้ยงเลี้ยงในบ้านก็เลี้ยงในถังเพราะว่าตอนนี้มันนอนอยู่นอนกับลูกอยู่อยู่พอมันโตขึ้นสักนิดนึงใช่ไหมเราก็เอามาปล่อยให้คุ้นเคยกับเอ่อสองตัวนี้เพราะว่าในอนาคตเราคิดว่าจะให้เขาออกไข่ผสมพันธุ์ออกไข่ whatever thing แต่ทีเนี้ยเพื่อนมันมีเหยี่ยวเหยี่ยวบินลงมาจากตรงนู้นทางตรงนู้นมาแล้วก็ มาแฉลบกัดกินเป็ดน้อยของยูตัวหนึ่งเป็ดของยูเป็ดน้อยตัวที่เป็นตัวเมียซื้อมาสองตัวชื่อเบลล่ากับลิลลี่นะเพื่อนๆก็ก็กินลิลลี่ไป มันเป็นเหยี่ยวนะเพื่อนๆมันมาเร็วมาก แล้วตอนนี้มันมาตอนหลับตอนเป็ดยูหลับอยู่ประมาณเช้าเช้าอ่ะเนาะ เนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ขุดหลุมฝังศพไว้เรียบร้อยตัวหนึ่งแล้วลูกยูก็ร้องห่มร้องไห้เสียใจเนาะแต่มันก็เป็นเป็น opportunity ที่จะสอนให้เขารู้กฎของธรรมชาติเนาะเรื่องสัตว์ใหญ่ล่าสัตว์เล็ก เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ย เหลือเป็ดสามตัวตรงเนี้ยแล้วสามียูก็สร้างบ้านไปแล้วหมดสองสามร้อยแล้ว พ่อเขาเห็นลูกเสียใจไม่ได้เนี่ย <laughs> มาละทำประตูประตู นู่นนี่นั่นเนี่ยเพื่อนๆแล้วเราก็จะเอาเป็ดเข้าไปอยู่ในนี้ แล้วก็เหยี่ยวมันก็จะมากินไม่ได้แล้ว ตามกฎหมายของแถวบ้านอยู่นะเพื่อนๆบ้านหลังนึงห้ามเลี้ยงเป็ดเกิน เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในฟาร์มไงเราอยู่ในเมืองไงเป็ดหรือไก่อ่ะเกินหกตัว อันนี้ยูไม่ได้หาข้อมูลที่ชัดเจนมานะ แต่พ่อสามีบอกว่าอย่างนั้นว่า city ไม่ให้เราเลี้ยงเกินหกตัวนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียงดังกลิ่นเหม็น แต่ก่อนที่ยูจะมีเลี้ยงเป็ดยูก็ถามเพื่อนบ้านแล้วว่าเอ้ยโอเคไหมโน่นนี่นั่นเขาก็โอเค เพราะว่าเขาไม่ได้เสียงดังแล้วบ้านเขาก็มีหมาใช่ไหมกฎหมายอเมริกาก็แปลกเนาะไม่ได้อยู่ใน city น่าจะเป็นฟงเป็นฟาร์มแล้วก็มีพื้นที่น่าจะเลี้ยงได้เยอะกว่านี้อยู่แต่อย่างพื้นที่ของยูให้เลี้ยงไม่เกินหกตัว พ่อบอกว่าถ้าลาบกินก็จบแล้ว ก็จบแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเงินสามสี่ร้อยแต่ทำไงได้อะลูกยูมาเล่นด้วยทุกวันเลยนะเป็ดเนี่ยเช้าเที่ยงเย็นหลังเลิกเรียนให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ย ชีวิตในอเมริกาอยากเลี้ยงเป็ด
อันนี้เอาไว้ให้แม็ก อันนี้อันนี้เอาไปเนี่ยอ่ะ
เฮ็ดอีหยังกัน
เฮ้ย อันนี้เอาไว้ให้แม็ก อันนี้เอาไว้ให้แม็ก อันนี้ของเอมม่ามันใส่ได้อยู่
เพื่อนๆพอเนี่ยแม่กำลังจะกลับเมืองไทยในเดือนเมษาใช่ไหมทีเนี้ยรองเท้ายูมันมีเยอะ
ใส่ได้นะอันนี้อันนี้เรียน
<laughs> ยูก็เลยบอกแม่ว่าคู่ไหนเอากลับเมืองไทยเพราะว่าส่วนมากไม่เคยใส่เลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย
คอกอย่างเงี้ยเอาไว้ให้แม็ก อุ้ยเนี่ยแม็กมันใส่ได้ใช้อะไร
อันเนี้ย Converse ของยูซื้อมาไม่เคยใส่เนี่ยไม่เคยใส่
Calvin Klein นี่ก็เอาไปนะ
ไหน <laughs> Calvin Klein <laughs> ไปบริจาคที่เมืองไทยใส่ให้เบิ่งแน่
ใส่ทีล้มลงมานี่คือขาหักแม่พยุงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าขยับ ใส่ไปไหนก่อน ลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ซื้อมาได้จังใด
สูงขึ้นอีกหกฟุต
ในในหันข่างสิ ใส่ไปเธอใส่ไปผัดที่ร้าน
ไม่ได้ นี่คู่นี่กับว่านในใส่คือ
คู่นี้ก็ยังไม่ได้ใส่ขนไปให้น้องๆที่เมืองไทยเนี่ยเพื่อนๆดูที่อเมริกามันไม่ซื้อแพงเพื่อนๆมันก็คือสามสิบสี่สิบเหรียญไม่เกินมีบูทด้วยอะไม่เคยได้ใส่แล้วก็มียี่ห้อนี้สีแดง
อันนี้ก็ว่าในใส่แต่เคยใส่
<laughs> ไม่เคยได้ใส่แล้วก็มีฟีว่าสีชมพูน่าจะใส่ไปประมาณสองครั้ง
แม็กไปไหน
เนี่ยสองครั้ง
เอาเอาเอาเลขก่อน
ไม่ได้ทำความสะอาดมันอยู่ตรงกระราด
นี่ร้านในกล่องเนี่ย
อันนั้นอะไร น่ารักยังไม่เคยใส่เลยอันนั้นอะ
ใส่อะไรอ่ะไว้ให้มาใส่ไปโรงเรียนโอ๊ยน่าใส่ไม่ได้หรอก
เออน่ารัก นี่
อ๋อไซส์สิบเอ็มมาใส่ได้
ดูแม่มันพังแล้วมันไม่เคยใส่โอ้ยอันนี้ก็
นี่
Converse เนี่ย you ชอบมากนี่
นี่เอ็มมาใส่ได้มาใส่มาใส่
ดูดูพื้นก็รู้แบบว่ายังไม่เคยใส่แต่ฝุ่นมันเกาะอันนี้เพื่อนๆที่เมืองไทยไม่รู้ว่าเอ่อฮิตกันหรือเปล่านะยี่ห้อออก
มาม้านี่นะหนูเอาไว้ตรงนี้นะของเอ็มม่าน่ะ
อันนี้เอาจริงๆคือใส่ไม่กี่ครั้งแต่ที่มันดูเก่าเพราะว่า <laughs> มันอยู่แถวๆนี้แหละมียี่ห้อรีบอกมีอะไรอีกอะหมดหรือยังแม่
โอ้ เอายี่ห้อนี้มาเบียร์มา
ไม่ให้อันนี้ของหนูรองเท้าใส่ไปจิมหนูนี่ ไม่ให้อันนี้เพื่อนๆอันนี้คู่โปรดของยูนะยูเรียกมันว่ายี่ห้อออนยี่ห้อออนแล้วมันเป็นสีโปรดของยูไว้ใส่ไปจิมคือเย็นแหละ
อันนี้เธอใส่ด้วยเหรอสิ
อุ้ยเธอสมัยเป็นสาวมันก็ใส่หมดแหละส้นทรงส้นสูงอะ
เขาดูยาวมาก
<laughs> ใส่อยู่หนึ่งครั้งไงใส่ถ่ายรูป อันไหนอีกอันไหนที่เอาไว้ข้างบนนะมีคู่ใดอีกแม่ คือประมาณนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวถ้าแม่ทำความสะอาดเสร็จแล้วยูจะมาโชว์ว่าจะเอากลับไทยเป็นทั้งหมดกี่คู่
ถูกหมด ครั้งนี้อ่ะจะไม่พลาดเอาอันนี้ไปเลยที่เมืองไทยอ่ะ
ใช่ไหมทำไมอะ
เธอจำได้ไหมที่เราไปขอซื้ออ่ะเก้าร้อยกว่าเหรียญเอ้ยเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยเออเก้าร้อยกว่าบาท
เหรอ เก้าร้อยกว่าบาท
ยังคือแพง
ในห้างพันห้าถึงเก้าร้อยกว่าบาท แล้วมันไม่มีขายตามวงมงวมาดไง
แม่ขายของเก่าตี
ต้องไป ต้องไปดูบ้านฉันอีก
เออ
แล้วไปขนของบ้านหนูอีก
เนี่ยอันนี้คือคู่โปรดของยู <laughs> เป็นตะขี้เดียดเนาะคือห้ามเอาไปเพราะว่าใส่อยู่ยูกับมาตาจะเป็นคนชอบรองเท้ายี่ห้อครอกมากเพราะว่ามันใส่ทำงานได้คือเก็บไว้มันก็ไม่ได้ใช้เพื่อนแต่อันเนี้ยใส่ยูชอบนะอันเนี้ยคือใส่ดีมากเดี๋ยวไปทำความสะอาดนิดหน่อยเหมือนใหม่เลยเพราะว่าบอกมาก่อนเลยว่าใส่แค่ประมาณไม่ถึงสามครั้งรองเท้าพวกเนี้ย
วันนี้ของฉันนี่หว่า ไปเอา
มันไม่ใช่หรอก เธอ เมื่อก่อนเราใส่อย่างนี้ตี เออ เมื่อก่อนยูใส่อย่างนี้นะเพื่อน
ใช่สิแหละ โอ้ยจังสีกระใส่ได้ไป
ๆ นี่ก็คือ
มันใหม่ได้นี่แต่ว่ามันมีแค่ฝุ่นจับซื่อๆ
นี่ไม่เคยใส่ดิป้ายังอยู่เลยราคายังอยู่เลยคู่นี้ซื้อมาเดี๋ยวซื้อซื้อมายี่สิบสามเหรียญคู่เนี้ยดู
สิบเก้าเหรียญ
อันนี้คู่มาสิบเก้าเหรียญไอ้ขอเก็บไว้หน่อยสีแดงสักหนึ่งคู่ นี่เผื่อได้ใส่
โอ้โห
เธอ
ได้
คุณสมบัติ <laughs> คุณสมบัติของคนที่จะมาสมัครร้านเราคืออะไรไหนลองพูดมาสิหันมา
กินเหล้าเก่ง
กินเหล้าเก่งก็คือเพื่อนๆเมื่อกี้ยูจะบอกว่าปกติอะนายจ้างเขาจะบอกว่าชอบคนไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำงานหนักร้านเราอะเลือกคนยังไงนะ
กินเหล้าเก่ง กินเหล้าได้ทุกวัน
กินเหล้าเก่งกินได้ทุกกัน
กินเหล้า กินเหล้าห้ามเมา
กินเหล้าห้ามเมาแต่ดูดบุหรี่อะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะแต่เรื่อง
โอ้ my god เธอมันเสียงดังมาก
กินเหล้าก็คือ <laughs> บอกหน่อยพี่ลำไยน้องลำไย
ชอบมาก ชอบลำไยไหทองคำมาก
เอ๊ะ อยากเจอ
เดี๋ยวจะไปจ้างนะ
เดี๋ยวเราเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
ได้มีโอกาส เก็บเงินเดี๋ยวจะไปจ้าง
จ้างมา
จะจ้างให้มาร้องเพลงให้ entertain ที่ที่ร้านเหรอ
ที่ร้าน เย้ได้นะ
อุ้ย มันจะต้องแพงหน่อยนะฉันว่านะเราก็ต้องจ่ายค่าเครื่องบงเครื่องบินอะไรให้เขาเปล่าวะน้องเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวต้องดูคอนเสิร์ตเขาก่อน
ก็เป็นเพื่อนกันเองนะเพื่อนๆจาก Destiny นะเพื่อนๆก็ก็จะมาจัดปาร์ตี้คริสต์มาสปีใหม่ที่ร้านของเราออเดอร์ไม่เยอะก็ มี boba tea มีกุ้งแช่น้ำปลา มี อะไรเนี่ยใหม่ๆทำ ขนมจีนข้าวผัดปูอยู่ก็ทำขนมจีนไว้ตรงนี้นะ ขนมจีนข้าวผัดปูส้มตำอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆ แล้วก็ <laughs> พี่มดทำไมกระโปรงเหี่ยนอย่างเงี้ย อันนี้
มีแบบอาร์
ยังสมัครไหมพนักงานทำเล็บ
แอนด์บี เปล่า ฮะ
สมัครไหม
รับ
รับ <laughs> รับมาเลย
อะไรรับมาเลย
unlimited นะเพื่อนๆ นี่ดูดูของขวัญเขาก่อน เธอมันเป็นปาร์ตี้ของเขาไม่ใช่ปาร์ตี้ของเรา
เขาน่ารักมากเลย
อันนี้เหล้าก็คือของขวัญด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าอยากได้เหล้าก็จะมีของขวัญพี่มดเอามาให้จับฉลาก ดูมีของน่ารักน่ารัก มดอันนี้ก็คือรางวัลรางวัลใช่ไหม
เหมือนสอยดาวอ่ะ
อ๋อเอา girl power เนี่ยนะไอเราก็คิดว่า
อ๋ออันนั้น อันนั้น the best employee
the best ใครบอกได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ต่างคนต่างโหวต
ทุกคนโหวตอันนี้ก็คือ girl power นี่เขาก็จะมี lunch box
The best employee
<laughs> best employee กูเองมดบอก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะมันรองเท้า
ไม่เกี่ยว
แต่มันผูกมาด้วยกันมึงอย่าตลก
อันนี้คืออะไร
ก็นั่นไงรางวัล employee ยอดเยี่ยม
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
เพราะว่ายังมีโบนัสอีกสามสี่พัน
แต่ของมดก็คือเอ่อมีโบนัสให้ใช่ไหมร้านเล็บ
ใช่แบบว่าทำถึงยอดอะไรอย่างเงี้ย
ทำถึงยอดอุ๊ย
คนมันจะได้ motivate ไง
motivate ทำเล็บ
โทรมา
สมัครโทรมานะเพื่อนๆเดี๋ยวยูเดี๋ยวยูจะทิ้งลิงก์ไว้ Destiny สอนรับสอนตั้งแต่ beginning
ใช่
รับสอนนะ เดี๋ยวยูก็จะมามั่วมั่วปาร์ตี้เขานี่แหละ เราก็มากินกับเขานี่แหละ
You should just do ab like filler workout. You add it to another workout, not just only ab day.
วันนี้เรามาทำอะไรกันพี่เฮียน
ออกกำลังกายทุกวัน ไม่ออกวันเดียวคือวันอาทิตย์
ไม่ออกวันเดียวคือวันอาทิตย์คือมันรัดขนาดนั้นเหรอกางเกงหรือยังไง
อ่ะต่อต่อไหม
มาดูสิ มาถามสิ อันนี้หุ่นคนออกกำลังกายใช่ไหม ไม่
เธอ ออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องผอมนะคะ เรามีสุขภาพที่ดีค่ะ เอากอบออกกำลังกายเพื่อมันเป็นวินัยอ่ะ
ไหมไหมขึ้น เมื่อวานเราก็ทำมาเนี่ย
ตอนนี้มันไม่ได้ ตอนนี้ไม่ได้อ้วนนะ มาตาออกกำลังกายมาเป็นสิบปีแล้วนะ แต่ว่า เราเราถ้าเกิดว่าเราควบคุมอาหารหน่อยนึงอ่ะเราจะลีนแต่เราไม่ได้อยากลีนไง เราอยากเป็นแบบเนี้ย
เราอยากเป็นอย่างนี้
ใช่เราเราอยากบึกบึมอ่ะ
คือแอรอนชอบแบบนี้ ไหม คิดยังไงมาจิม เอาจริงๆนะเพื่อนๆใหม่ๆมาจิมกับยูน่าจะเดือนหนึ่งแล้ว อันนี้วันนี้มามา train กับมาตา อึบอึบอึบ <laughs> จำไหมร่างนี้ไว้นะ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน นอกจากทำร้านอาหารแล้ว เราก็มาจิม เรามีหลายอย่างที่ทำด้วยกันมากเพื่อนๆ ใน part ของ part ของร้านของเรา อันนี้ก็คือ <laughs> เอามาจิมนะเพื่อนๆ มาจิมจริงไม่ได้มาเล่น <laughs> เอา
เหนื่อยมาก
หลายๆคนจะชอบแบบหุ่น lean ๆนะเพื่อนๆ มาตาจะชอบบึกบึก
เธอหุ่นฉันไม่ดีตรงไหน
บึกบึกบับบัน ฉันบอกว่าหุ่น lean lean ฉันบอกว่าเธอเออ
เอลเอส
เอล เอส เธอไม่ชอบหุ่น lean lean ไง ฉันก็บอกเธอชอบแบบว่าอย่างหุ่นอย่างเงี้ย ต้องทำอะไร
อะไรวะ เหนื่อยไหมเหนื่อยเนาะ
เหนื่อยไหม
เออเหนื่อย
เธอทำอะไร
ทำงานไงใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไง
เวลาว่างก็คือ เวลาว่างคือเสียเงินเพื่อนๆค่ะ เราใส่ ceiling ไปทั่วร้านแล้วตอนนี้มีมีลูกค้าอยู่อยู่อ่ะก็จะประมาณนี้ต้นคริสต์มาสอยู่ก็พยายาม จะเอาลงแล้วนะเพื่อนๆ เอาลงไปแล้วสองต้นตรงนั้น <laughs> เหนื่อยมากแล้วก็สองต้นตรงนี้แล้วชูอ่ะก็ซื้อต้นคริสต์มาสมาเพิ่มอีกหกต้นเว้ยเอาไว้ใส่ปีหน้าเพราะว่ามันลดราคายูก็เลยกดมาเลยจ้าหกต้น ไม่มีที่จะไว้เนี่ยก็ พยายามเอาต้นคริสต์มาสลงนะเพื่อนๆแต่ยูไม่ค่อยว่างก็ อัปเดตสวยไหมไฟมันเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แล้วก็มีประตูตรงเนี้ย สมมติถ้าเกิดว่าเขามี private party ตรงนี้เราก็จะปิดประตูไว้ ก็จะแบบว่าไม่ไม่รบกวนลูกค้าตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วยูก็ มาตาก็ทำประมาณเนี้ย เอาอัปเดตไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ เล็กๆ น้อยๆ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จก็จะมีมี <laughs> ดีเจอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมีบูธดีเจอยู่ตรงนี้ก็มีประตูฝั่งทางโน้น เดี๋ยวต้นคริสต์มาสอยู่ก็จะต้องเอาลงนะเพื่อน เหลือน่าจะประมาณหนึ่งสองสามสามต้นอะนั่นแหละ ค่อยๆทำไป ลงทุนทีเดียวมันจะเสียตังค์เยอะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้อยู่มา อันนี้ก็คือบ้านพักคนชรานะเพื่อนๆ เนี่ยแบบนี้เลย แล้วก็ไอแซคมี play piano ตรงโน้นนะเพื่อนๆ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เนี่ยเพื่อนๆยูก็จะถ่ายให้ดูอย่างนี้ นี่ประมาณนี้นะเพื่อนๆ เอ่อยูไม่เคยเข้าไปข้างในนะเพื่อนแต่ข้างนอกก็จะมีเนี่ยจะมีสนามกอล์ฟอะไรพวกเนี้ยบ้านพักคนชราของเขา แต่ยูไม่รู้ว่าอันนี้เดือนเท่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆยูไม่ได้ถามเขาดู แต่เดี๋ยวนั่งตรงนี้แล้วกัน อันนี้ก็คือหน้าเห็นตรงนั้นไหมเพื่อนๆก็คือครูสอนเปียโนของไอแซคเอง แล้วก็ครูสอนเปียโนของเอมม่า เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเด็กๆเขามาเล่นเปียโนให้คนชราฟังนะเพื่อนๆมีหลายชั้นเหมือนกันนะเนี่ย แต่โอ๊ยถ้าได้เข้าไปดูข้างในก็น่าจะดีเนาะว่าห้องมันเป็นห้องเขาเป็นยังไง แต่ยูไม่สามารถเข้าไปได้นะเพื่อนๆอืม You ready? ไหนลูกมีอะไรบ้าง
See him? He's
อ๋อ
over here.
มีปลาตรงนี้นะเพื่อนๆเด็กๆก็จอยก็ตรงโน้นก็มีโต๊ะพงโต๊ะพูอะไรนะ ตอนกลางคืนน่าจะมีพวกการแสดงอะไรอย่างนี้หรือเปล่ายูไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเขามีแบบว่าที่นั่งเยอะเลยเนาะ มีที่นั่งตรงนี้ มีต้นคริสต์มาส
Another one, look.
My spot here, before you start, my spot here every third uh, Sunday, I come down here and play for the, the, the tenants, the residents here.